ไปเล่นทำไมอ่ะ
เอ้าปกติมันก็
นั่นเป็นปกติ
อันเนี้ยอันเนี้ยเล่นแบบนี้อันนี้ทำลายร่างกาย ก็สนิทกับมันก็สนิทกับเพื่อนคนนั้นอะไรเงี้ยรู้สึกว่าก็ถือว่าเป็นได้เก็บความทรงจำ
สำหรับผมผมแค่รู้สึกว่าต้องชอบอ่ะถึงจะทำแบบนี้อะไรเงี้ย
สวัสดีครับ แล้วตอนนี้เราอยู่ในรายการ Pick a Vibe Pick a Feeling รายการที่เราจะสุ่ม topic จาก topic card นะครับ แล้วก็ปล่อย feel ตาม vibe เลย
ใช่ครับ
วันนี้นะครับเราอยู่ในหัวข้ออะไรครับสไปซ์
Flirt or friendly
Yeah.
คืออะไรครับ Flirt or friendly คืออะไร
เป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่าหรือว่าแบบเป็นคนแบบเป็นกันเอง
อ่า ผมชอบ topic นี้นะ เพราะว่าผมอยากรู้ว่าทุกคนคิดยังไง
งั้นคุณเริ่มเลย ผมคุณเริ่มเลย
มา อาสาไปส่งทั้งทั้งที่กลับคนละทางหนึ่งสองสาม
Flirt ใคร flirt ใคร friendly เฟิร์สยกขึ้น ผมอยากรู้ friendly ก่อน อ๋อ
ก็แบบบางทีบ้านเขาอยู่ไกลอะไรเงี้ยแล้วมันดึก ก็ไปส่งได้
มันมีหลายแอปพลิเคชันมากสามารถเรียกรถไปส่งเราได้ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปส่งใครก็ได้นะพี่
บางทีเราไปได้ไงมันก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นก็แค่แบบหักมุมไปนิดเดียวแล้วค่อยย้อนกลับมาอะไรเงี้ย
ไม่ผมว่า flirt คุณ ผมว่า flirt เพราะว่ายุคนี้ค่าน้ำมันมันแพง
รถติดอีกเสียเวลา
ถ้าไม่ใช่คนที่เราถูกใจจริงเราคงไม่ไปหรอก
อาจ จะไม่ได้ปิ๊งอะไรเงี้ย
ถูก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 
บางทีเราแบบเจอเขาครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยเออก็แบบไปส่งได้ไม่ได้ไปส่งบ่อย
แต่ผมนี่เจอเจอครั้งแรกนี่ยิ่งไม่ไปส่ง
เฮ้ยแต่ครั้งแรกนี่ไม่ได้เออ
ๆ ผมชอบขับรถครับจบ
อยู่ดีๆ มาเล่นผมเล่นเสื้อ
ว้าย
สามสองหนึ่ง
Flirt
เป็นรี่อะไรก่อน
friendly อยู่ไปเล่นผมก็ได้ไหม
เออไปเล่นทำไมอ่ะ
เอ้าปกติมันก็เล่นเสื้อเล่นผมอย่างเงี้ยมันก็ปกติปะ
ไม่คุณไม่เป็นปกติ
อันเนี้ยอันเนี้ยเล่นแบบนี้อันนี้ทำลายร่างกาย
อ่ะผมย้อนให้ คือตอนประถมอ่ะเพื่อนผู้ชายถ้าชอบแกล้งผู้หญิงคนไหนแปลว่าชอบ
ใช่
ใครเป็นบ้างผมเป็น
เป็น
ก็จริงก็จริง
ชอบมายืนใกล้ๆเวลาถ่ายรูปรวมทุกครั้ง
ก็อาจจะไม่มีที่หรือเปล่าหนึ่งสองสาม
Flirt
อ้าว
Flirt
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 Flirt มันยืนไหนก็ได้
มันทุกครั้งอะ
เออ
มันทุกครั้งที่แปลก
ก็เป็น moment ไงคือเราสนิทกับคนนี้เราก็
คุณคุณถ่ายรูปรวมเป็นกลุ่มใช่ไหมกลุ่มในห้องเนี่ยแต่คุณเป็นเพื่อนกันทั้งหมดนะแบบคุณวิ่งไปหาอีกคนนึงอีกฝั่งจะขวาไปซ้ายถ่ายทุกรอบวิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ยเหรอ
มัน
เฮ้ยถ่ายกับคนเนี้ย
มันก็แต่ว่าผมก็ยังรู้สึกว่ามันก็ friendly อ่ะก็เราไม่ได้คิดอะไรเราก็แค่ถ่ายรูป
อ่า
แต่กับแค่คนนี้ทุกรูปเลยนะ
ทุกรูปเลยทุกรูปต้องอยู่ข้างคนเนี้ย
ต้องคิดแล้วนะถ้างั้นคนนั้นอะ
เราก็ friendly เหรอ
ผมเริ่มเด็ก
เริ่มเปลี่ยนไปแล้วทั้งนั้นอ่ะไม่แต่เอาจริง ๆ ผมก็มีนะ ก็ถ่ายรูปเวลาถ่ายรูปก็จะไปหาเพื่อน
แต่ต้องเป็นคนนั้นนะนะ
อืม
คนเดิม
ใช่
เดี๋ยวเราแล้วเราไม่มองเนี่ย
ไม่ใช่ ก็สนิทกับมันก็สนิทกับเพื่อนคนนั้นอะไรเงี้ยรู้สึกว่าก็ถือว่าเป็นได้เก็บความทรงจำ
สำหรับผมผมแค่รู้สึกว่าต้องชอบอะถึงจะทำแบบนี้อะไรเงี้ย
ครับ
เย้
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับรายการ Pick a Vibe Pick a Feeling นะครับ ขอย้ำนะครับว่าความคิดเห็นของพวกเราในรายการนะครับล้วนแล้วเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพวกเรานะครับ ใครที่มีความคิดเห็นอื่นๆนะครับ สามารถคอมเมนต์กันมาด้านล่างด้านล่างล่าง
เออด้านล่าง
ด้านล่างนี้ได้เลย
ใครที่มีความคิดเห็นอื่นๆนะครับ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ